Ladies and gentlemen เค แอล มากับ fangko วันนี้วันหยุดก็ต้องสุดสิวะ อย่ามัวมาอ่อมเอเนจีสิจ้าโทรหาคนแรกบอกไม่ว่าอีกแหละคนสองคนสามไม่ต้องอ้างเลยนะอ้างมาทุกวันอ้างมาทุกคืนบอกจะมารอบหน้าเรายังไม่ลืมมาเลยรอบนี้น้ำลายอย่ากลืนโทรจิกจิกจิกรับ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 
ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อย ผมบอกว่าถ่ายยันเช้ายังได้ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย
ว่าไงเพื่อนเราออกไปได้แต่ได้ไม่นานพอดีพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าทำบุญเข้าวัดทำสังฆทานขอจิบเล็กๆ จิบเบาๆเพราะไม่อยากเมาอย่าลิ้นวู่วามกินแบบสไตล์คนมีสติเรา introvert พอดีพองาม
ช่วยด้วย
ผ่านไหมฮะ
ต้องต้อง energy มากกว่านี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมไม่มาคุมงานแล้วคือแบบว่าเบานะครับ drop อันนี้ drop นะครับ
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่ fangko นะครับ มาร้องเพลงเผลอเด้งกับเรานั่นเองครับ ก็จะเป็นยังไงฝากติดตามในเพลงด้วย ติดตามพี่ fangko ได้ที่ไหน
fangko โอเคค่ะ
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเค
โอเค
โอเคไปเต้นกันต่อเผลอเด้งฮะ
โอเค โอเค let's go
อาจจะไม่เต้นแต่แค่ทั้งตัว
ทั้งตัวแค่ทั้งตัวหน้าบูธดีเจไปยันห้องครัวห้องครัวไปยันห้องครัว
เจอเมื่อเต้นปะแป้งเราเต้นท่าวัว
ตาวัวเป็นตาวัวพอเริ่มเสียเส้นเราเด้งทั้งตัวเด้งเด้งเด้ง เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไง
ท่าวัวมา
มาแล้ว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 
ปะแป้งไป
ไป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 
สับไพสับไพ
ไปสไปสไป
และตบปา
กูยอมใจมึงจริงไอ้บุ๊กมึงนี่โคตรขยันเลยเฮีย
ขยันเต้น
ขยันพูดเลยทำอะไรเงียบ
ดี
สวัสดีครับผม อาร์ตบาวเซอร์ฮะเออเพลงนี้ยากไหมก็ยากอยู่ฮะเพราะว่า เขามาแบบให้โจทย์ครับต้องโทษเขาเลยผมไม่ผิดนะ
ใช่ครับ แล้วคือการทำงานนี่อย่างนี้คือบ่อยไหมเจออย่างนี้บ่อยไหม
บ่อยครับแต่ว่าผมมืออาชีพไงผมมัน number one
อ๋อทำไมดนตรีต้องเป็นแนวนี้ครับ
เออเพราะว่ามันสนุกฮะ แค่นั้นเลยเหมือนกรีดเส้นเลือดผมก็มีมีเสียงตามตามนำตามนำตามนำตามอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่ที่เคยได้ยินว่าความสนุกต้องคู่กับ
พวกผมครับบาวเซอร์ครับเพราะว่ามันเป็นโลโก้ผมสักไว้ข้างหลังด้วยสักว่าใครเห็นเกาให้หน่อย
<laughs> โอเคครับ
<laughs> เพลงนี้สนุกมากฮะชื่อเพลงว่า
เผลอเด้ง
เผลอเด้งนะเผลอเด้งเดี๋ยวฝากไปติดตามด้วยทุกคนผม produce
ความยากของเพลงนี้คืออะไร
เออ คือพี่ fangko ครับ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ความยากของเพลงนี้คือคือไม่ยากอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากอ่ะแต่ว่า
ต้องเจ็บ
ตอนที่แบบว่ามานั่งเรียงท่อนอ่ะ ผมซีเรียสมากเลยพอพูดแล้วมันก็เครียดพี่ แบบ
ยาวแล้วกูว่า
ผมคิดถึงแม่
ไอ้มีมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
One two three four
สี่ไปเจ็ดเจ็ดเจ็ดทั้งตัวไอ้สะบัดทิ้งไปเลย เออสะบัดทิ้งไปเลยเออ เออมันนัวอยู่แล้วสะบัดทิ้งไปเลย เออเอาอีก เด้ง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  เฮ้ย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 มันได้มันได้เออ
ทั้งหมดทั้งหมด
เออไอ้แม่เอาดิเอาดิเอาดิเอาอีกเอาอีกเออ โอเค โอเค อัดฉีดเลยอย่างเงี้ยเอาไปเลย
ดีทั้งหมดเลยเมื่อกี้สุดท้ายเนี่ย
เป็นไงพี่ชอบมากเลยแต่ขออีกทีได้ไหม
ลืมสุดท้าย
เออพี่ชอบมากเลยเพลงนี้แต่ขออีกที
ใช่พี่เหรอ
พี่ขออีกทีได้ไหม
โอ้โห
อะไรพี่
มึงต่อเลย
ผมมาส่งน้ำเฉย
โอเค
สุดยอดมาก
ซาเวีย
เฮ้ย พี่
ต่อไปต้องจับตาดูนักเต้นที่เพื่อมาเพื่อฆ่าบีบอยทั้งประเทศ
เมื่อกี้เขาเชียร์คุณหนักมากนะ
ผมต้องเชียร์เขาให้หนักกว่าเดิม เฮ้ย เย้เย้เย้พี่โอ้
ผมว่าของจริง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะ
เราคือไทยอเมริกาอย่า ไทยอเมริกา
โอเค
โอ้นี่ได้นี่ได้โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ ตัวดิเหล็กยอมเริ่มมาเริ่มมา
เฮ้ยน่าจะหมุนแล้ว
เอ๋ออกอาวุธแล้วออกอาวุธออกอาวุธ ติมาแล้วอันติมา
ไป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  สับไปสับไป
คนนี้ว่าโหดแล้วเดี๋ยวเจอคนมาเพื่อฆ่านักเต้นทั้งสองคน
จริงครับ
มาแล้ว โอ้เตเต
การมีบอยอย่างนี้เนี่ย จบ
ไม่รู้เอาซีเตะเอาไปอย่าให้มีครั้งที่สอง
วัน two three four
ลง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 เลยลงลง
เลยเลยเลย
เดี๋ยวว่า
ผมผมไม่ได้ถ่ายกับเขานะ ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยและปวดคอมากเลย
อยากลองมั้ยล่ะ
ทำไมมันเจ็บคอแม่ดีกว่าพี่ ขอเชียร์อย่างเดียวแล้วกัน
โหวันนี้มันมาก
มันจริง บอกเลยว่าเพลงเขาดีจริง
เพลงเขาดีจริงครับ คนร้องก็ดีครับ
ใช่ครับ
เจ็บทั้งตัวเลยไหม
คนแต่งก็ดีใช่โปรดิวเซอร์ก็ ดีแหละ
โอ้ยต้องดีแหละแหมอย่าเบรกสิ
ก็ขอฝากเพลงเผลอเด้งนะครับของ บุ๊กกับพี่ฟางเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มีแผ่นเสียงใน TikTok ฝากไปเต้นกันด้วยนะ
บอกเลยว่าตั้งแต่ฟังเพลงมาไม่เคยมีเพลงไหนสนุกเท่านี้มาก่อน
ใช่ เพราะว่าเพลงนี้นานๆพี่ฟางจะร้องเพลงที
ถูกต้องบอกทุกคนศิลปินทุกท่านเลยนะคะ ว่าอย่าปล่อยเพลงช่วงนี้นะ เพราะไม่งั้นเราจะแซงพวกคุณ ไม่มีใครฟังเพลงของพวกคุณนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ อันเนี้ยผมอะนะอยากจะบอกให้อันนี้เรียกว่าเตือนด้วยความหวังดีนะครับ เผลอเด้งเนี่ยบอกเลยว่ามาแรงแซงใช่ไหมครับอ้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ก็ได้ครับ
จริงครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าเกิดทุกอย่างจะเป็นจริงตามพี่ฟางพูดได้ทุกคนช่วยกันฟังครับ
ช่วยกันฟังเยอะๆ
เผลอเด้งด้วยทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งใครริวแล้วก็ YouTube KL Official นะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปต่างๆใน TikTok KL TikTok TikTok พี่ฟางด้วยอะไรอย่างนี้นะครับบ r วเซอร์
แบบที่พี่ฟางบอกนะ ฝากศิลปินคนอื่นด้วยนะครับ ว่าอย่าเพิ่งปล่อยเพลงนะช่วงนี้ร้องไห้
ร้องไห้นะ จะบอกให้บอกแล้วนะ
เพราะอาร์ตจะไปลบเพลงคุณ
ใช่ ดูนะ
ไปเต้นกันเยอะๆนะ ถ้าเต้นเยอะมากเพลงนี้สนุกสุด
จะไม่เต้น
ทั้งตัว
หน้าบูธดีเจไปยันห้องครัวครัวไปยันห้องครัว
เต้นปะแป้งเราเต้นท่างู
วัวเต้นท่าวัวพอเริ่มเสียเส้นเราเด้งทั้งตัว ท่าวัวมา ปะแป้งไป สับไพสับไพ และตบปลา